สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel นะครับ วันนี้มาในแนว look ของกัปตันอเมริกาเลยนะ <laughs> เป็นทีม Avengers นะครับ มาช่วยน้องยูกิ แต่ว่าไม่ต้องช่วยแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้น้องยูกิเนี่ยเขาเก่งแล้ว แล้วก็เขาเนี่ยสามารถที่จะพยุงตัวเองขึ้นมาออกจาก safe zone ที่ไม่ดีได้แล้วนะครับ น้องยูกิเนี่ยถือว่าตอนนี้โอเค เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ เล่าก่อนนะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือน้องยูกิเนี่ยเก็บกด แล้วก็อยู่ภายใต้ความกดดันในช่วง สอง ปีนะครับ สอง ปีเนี่ยน้องยูกิแบกรับอะไรหลายอย่างมากในเรื่องของคอมเมนต์ลบๆ คอมเมนต์ขยะ คอมเมนต์ที่แย่ๆนะครับทำให้ตัวน้องยูกิเองเนี่ยรู้สึกแย่แล้วก็รู้สึกระเบิดออกมา ตรงพื้นที่ส่วนตัวใน Facebook ทำให้แฟนคลับหลายคนเนี่ยเป็นห่วงเป็นใยน้องนะครับ ถึงขั้นตั้งกลุ่มขึ้นมาเพื่อที่จะ support ยูกิตรงนี้เลยนะ เรามาพูดถึงเรื่องนี้อ่ะเรามาให้ข้อคิดกันละกันนะครับ ในเรื่องของวันนี้ ถามว่าทำไมน้องยูกิ ถึงต้องผ่านไปให้ได้ เพราะอะไรครับ เพราะว่าน้องยูกิถ้าน้องจมกับความทุกข์นะ พี่ดิวบอกเลยนะครับว่าน้องจะอยู่ใน safe zone และอยู่ในกรอบที่วนเวียนไปด้วยคำวิจารณ์ลบๆนะครับ แล้วก็น้องก็จะไม่ไปไหนนะ อยู่ในกลุ่มที่มีแต่คนรังเกียจ คนไม่ชอบ คนอิจฉาริษยา เขาเรียกว่าคลื่นพลังลบนะครับ แต่ถ้าน้องก้าวขาออกมาจาก safe zone ตรงนั้นได้นะ น้องจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่นะครับ น้องจะเป็นคนที่เก่งและมีความสามารถคนหนึ่ง น้องต้องมั่นใจทุกอย่างเนี่ยมันมาจากใจของน้องก่อนนะ ใจของน้องถ้าน้องทำได้เนี่ยใจมันจะนำพาครับผม เมื่อใจมันนำพาไปเนี่ยความมั่นใจเขาเรียกว่า confidence นะครับ มันก็จะเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นเพราะอะไรครับ เพราะใจมันนำพาไป ใจมันนำพาไปให้เราก้าวเข้าไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ เช่น น้องมีเป้าหมาย remark ไว้เลยว่าน้องจะต้องทำอะไร ตารางวันนี้โชว์อะไรน้องต้องทำให้สำเร็จ และพี่ดิวนะครับเชื่อว่าน้องต้องทำได้อยู่แล้ว ถ้าน้องไม่เอาคำวิจารณ์ขยะหรือคำวิจารณ์ลบๆมาคิดหรือมาเก็บไว้นะครับ อันนี้คือดีที่สุดนะ น้องต้องตัดทิ้งออกไปให้หมด แล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นกับคำพูดที่ดีๆ เก็บคำพูดที่ดีๆ เอามาไว้ในใจของเรา แล้วก็พัฒนาตัวเราต่อไป และเอาคำวิจารณ์ที่เป็นขยะตัดออกไปให้หมดนะครับ อะไรที่เป็นเหตุและผลเก็บไว้และพัฒนาตัวเองต่อไปเนาะ แต่อะไรที่เป็นขยะหรือเป็นสิ่งที่ไม่ควรที่จะเอามาเก็บไว้เลย ทิ้งมันไปครับ ตัดมันไป delete มันไปนะ ไม่มีประโยชน์ก็ตัดออกมันไปซะนะครับ ไม่ดีนะนะครับ อันนี้ก็คือจะมาให้กำลังใจน้องยูกิแหละ แล้วก็แนะนำให้น้องเนี่ย มีความมั่นใจขึ้นแล้วก็เก่งขึ้นกว่าเดิม แล้วก็พุ่งทะยานไปข้างหน้าทำตัวให้ perfect กว่าเดิมนะครับแล้วก็มีความมั่นใจในการทำงาน อะไรก็แล้วแต่ถ้ามันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป เริ่มต้นใหม่ มีคนที่รักเรา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเผื่อไว้คนที่เกลียดคนที่อิจฉาก็ปล่อยมาให้ดิ้นตายไปนะครับ วันนี้ก่อแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ